จุดที่ทำให้เกิดเสียงดังนะครับ ก็นี่เลยนะครับ มันเสียงดังยังไงใช่ไหมครับคุณผู้ชม เดี๋ยวผมจะ ลองเช็คให้ดูนะครับ ก็วิธีการเช็คก็ง่ายๆนะครับ นี่จับก้านให้มันลอยตัวแบบนี้นะครับ แล้วก็เคาะไปตรงที่ปลายก้านตรงนี้นะครับ นี่นะครับ โอ้โห ดังแบบว่าก็คือชัดเจนเลยนะครับ เวลาที่เครื่องยนต์มันทำงานใช่ไหมครับคุณผู้ชมก็คือมันมีแรง แรงอัดแรงจุดระเบิดอย่างเงี้ยนะครับ ก้านมันก็จะมีอาการคลอนได้นะครับ แต่ว่าถ้าเราโยกข้างอย่างเงี้ย นะครับ มันก็ ค่อนข้างที่จะอยู่ในเกณฑ์ที่พอรับได้นะครับ แต่ว่าก็คือแต่ถ้าเราเคาะอย่างเงี้ย โอ้เสียงออกมาชัดเจนเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นสาเหตุนะครับทำให้ภายในเครื่องของเราเนี่ย ถึงแม้ว่าเราจะแบบว่าฟิตอ่าชุดบนนะครับ ชุดบนใหม่แล้ว แต่ว่าเสียงมันก็เกิดจากไอ้ตัวนี้เหมือนเดิมนะครับอ่ะนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้นะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูวิธีการนะครับ การ อัดก้านออกแล้วก็เปลี่ยนก้านนะครับ ก็ผมก็จะทำอยู่ในช็อปของผมนี่แหละนะครับคุณผู้ชมโอเค ก็พร้อมแล้วเราก็ไปกันเลยดีกว่านะครับคุณผู้ชม let's go ไป ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่แท่นอัดของผมเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ ในการที่เราจะอัดก้านใหม่นะครับคุณผู้ชมขั้นตอนแรกเลยนะครับ เราจะต้องอัด ตัวเฟือง timing นะครับ เฟืองโซ่ราวลิ้นนะครับ ตัวนี้ เดี๋ยวเอาตรงนี้ออกก่อนนะครับ เพื่อที่เราจะได้เปลี่ยนแบริ่งข้างข้อฝั่งจานไฟได้นะครับ เพราะว่า ถ้าเราไม่เอาออกเนี่ยมันก็จะถอดออกไม่ได้นะครับ และที่สำคัญนะครับ เราจะ ไม่มีมุมที่ใช้สำหรับอัด สลักก้านตัวล่างออกได้นะครับประมาณนี้นะครับ ก็ ไม่มีอะไรมากนะครับ ผมสำหรับวิธีการอัดออกนะครับ ก็ถ้าให้ดีนะครับสำหรับตัวผมเนาะผมก็จะ mark จุดนะครับตำแหน่งเดิมๆนะครับของเฟืองนะครับว่ามันอยู่ตำแหน่งไหนนะครับ เวลาเราใส่เฟืองโซ่ราวลิ้นกลับคืนเนี่ยมันก็จะได้ตรงกับตำแหน่งเดิมที่เราถอดออกนะครับ มันก็จะไม่เพี้ยนนะครับ โซ่ราวลิ้นมันจะได้ไม่เพี้ยนนะครับ โอเคนะครับ ก็ไม่การเสียเวลานะครับ พูดมากเกินไปแล้วนะคุณผู้ชมนะครับ ก็มาอัดเฟืองออกเลยนะครับคุณผู้ชม ผมก็จะ ใช้แบบวิธีง่ายๆนะครับคุณผู้ชม อีประมาณนี้นะครับ ก็จะลองไว้แบบนี้นะครับ อ่ะอันนี้ก็จะเป็นบล็อกที่ใช้สำหรับอัดออกของผมเนาะคุณผู้ชมจะได้ อ่าไม่ทำให้ไอตัวเกลียวที่เราจะขันล็อกจานไฟเนี่ยมันเสียนะครับ เนี่ยผมก็จะทำ ทำบล็อกของผมไว้เสร็จเรียบร้อยแล้วแหละคุณผู้ชมนะครับ นี้ก็ อัดได้เลยนะครับ อ่ะนะครับก็อัดเลยนะครับ อย่าลืมจับข้อเหวี่ยงไว้ด้วยนะครับคุณผู้ชม นี่เห็นไหมมันก็ออกแล้วนะครับนี่ง่ายๆเห็นไหมเดี๋ยวผมซูมให้ดูใกล้ๆนะครับ อ่าเรียบร้อยนะครับ ออกแล้ว อ่ะโอเคนะครับคุณผู้ชมร่วงหล่นกันหมดเลยนะครับ เอโอเคนะครับเห็นไหมมันก็ออกมาแบบง่ายๆนะครับนี่ นี่นะครับอันนี้ก็จะเป็นเฟือง นะครับอันนี้ก็จะเห็นรอยที่ผมมาร์กไว้อยู่นะครับเห็นไหมต่อไปนะครับเดี๋ยวเราไปเอาแบริ่งออกนะครับ ปึ๊บๆแล้วก็มาอัดก้าน ตรงนี้ออกนะครับก็เสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับวิธีการ เอาก้านออกนะครับคุณผู้ชมไป ก็ลำดับต่อไปนะครับก็จะ เอาแบริ่งนะครับนี่แบริ่งข้างข้อนะครับทั้งสองฝั่งออกนะครับก็ ในวิธีการของผมนะครับเออขั้นตอนการทำของผมนะครับผมก็จะ ตีแบริ่งนะครับให้มันมีระยะห่างจากขอบของอ่าข้อเหวี่ยงออกมานิดหน่อยนะครับประมาณนี้นะครับแล้วก็จะใช้ เป็นตัวแผ่นตัวนี้นะครับในการ สอดเข้าไปแบบนี้นะครับคุณผู้ชมนะครับแล้วก็อัดออกเหมือนเดิมนะครับโอเคก็ไปดูวิธีการทำของผมกันเลยดีกว่านะครับคุณผู้ชม อ่ะนะครับมันก็จะเข้าแบบนี้นะครับนี่เห็นไหมก็จะเป็นบล็อกพอดีนะครับก็ ต่อไปนะครับก็อัดออกได้เลยนะครับ นี่นะครับอันนี้ก็จะเป็นบล็อกที่ใช้สำหรับอ่ะสวมเข้าไปนะครับนี่แบบนี้นะครับ แล้วก็ เริ่มเลยครับคุณผู้ชม อ่าเห็นไหมครับคุณผู้ชมมันก็จะออกง่ายๆแบบนี้นะครับนี่ออกมาแล้ว เรียบร้อยนะครับ อีกฝั่งหนึ่งก็ ทำเหมือนกันนะครับ ก็ตอกจิกเข้าไปนี่ตอกจิกเข้าไปแบบนี้นะครับ อ่าโอเคนะครับเรียบร้อยครับคุณผู้ชม โอเคได้ออกมาเป็นรูปร่างหน้าตาแบบนี้เรียบร้อยแล้วนะครับต่อไปก็จะเป็นการอัดสลักออกนะครับ นี่โอเคนะครับ ก็เริ่มกันเลยครับคุณผู้ชม ขั้นตอนนี้นะครับก็จะเป็นการอัดสลักตัวล่างออกนะครับออกจากข้อเหวี่ยงทั้งสองฝั่งนะครับ ก็เริ่มกันเลยดีกว่าครับคุณผู้ชม ก็อย่าลืมใช้มือรองข้างล่างไว้ด้วยนะ โอเคก็ล่วงหล่นเหมือนเดิมนะครับ <laughs> อ่าออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับ โอเคนะครับผมก็เดี๋ยวผมพาไปดูนะครับว่า อ้าวก็ดูตรงนี้ก็ได้เนาะคุณผู้ชมนะครับว่าที่มันมีเสียงนะครับเวลาที่เรากระแทกตรงที่ปลายก้านตรงนี้นะครับมันเกิดเสียงดัง จากตำแหน่งจุดไหนนะครับอันนี้ดูสภาพภายนอกก็ค่อนข้างที่จะ เอ่อดูดีอยู่นะครับเออดูดีประมาณนั้นนะครับก็ถอดออกก่อนอันแรกนะครับก็จะเป็น ก้านสูบนะครับนี่ ก็ข้างในนะครับเหมือนจะมีรอยอยู่นิดนึงนะเอามือลูบดูก่อน อืมประมาณนั้นนะครับแล้วก็ โอเคนะครับเห็น ได้อย่างชัดเจนนะครับว่าสลักก้านเนี้ยมันเป็นรอยแล้วนะครับเห็นไหม นี่นะครับ แล้วก็ นี่นะครับ มันก็ ค่อนข้างที่จะหลวมนะครับ หลวมเยอะพอสมควรนะครับ ลองเอาก้านใส่นะครับ อ่านะครับ ประมาณนี้นะครับมันก็เลยทำให้ มันเกิดเสียงนะครับเพราะว่าไอตัวสลักตรงนี้นะครับ มันโดนเสียดสีแล้วก็เป็นร่องลงไปแล้วนะครับถ้าเอามือลูบดูเนี่ยนะครับมันก็จะสะดุดเลยนะครับอันนี้ก็เป็นสาเหตุนะครับที่ทำไมนะครับเวลาที่เราฟิตเครื่องนะครับช่วงชุดบนนะครับแต่ว่ามันก็ยังมีเสียงอยู่นะครับอ่าตัวนี้ก็เป็น อีกหนึ่งสาเหตุนะครับ ที่เป็นต้นตอที่ทำให้เสียงดังอ่าเวลาที่เราสตาร์ทเครื่องนะครับตัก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 นะครับอ่าเวลาเครื่องร้อนอ่ะมันก็จะดังแรงขึ้นด้วยนะครับเออประมาณนั้นนะครับคุณผู้ชมโอเคนะครับก็ประมาณนี้นะครับชื่นชอบคลิปแบบนี้ยังไงก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์แล้วก็กดแชร์ช่อง NuT EATo ด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ก็ลากันไปก่อนครับผมสวัสดีครับ